สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม RoV นะครับ มาเล่นกันเลย คราวนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ ไม่ได้พูดเล่น อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเอาจริงๆเลย โอ้โห อันนี้พูดจริงนะครับ เอาละครับเราจะมา ผมจะพาที่รักที่ผมจะบอกแล้วผมจะเล่นเป็นวิระนะครับ เพราะวิระสู้ทุกตัวได้นะ
Ready for some real fun.
นะคะ เราไม่
อ้าวยอนมาปะทะกันเด้ใครชนะ
เอาเราจะใช้อันนี้บักเยอะนะคะ ก็เราจะมีหมูเลย เคเอ็มจะบอกว่ามีหมูอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่ง ซึ่งพรุ่งนี้ผมจะได้ฮีโร่ใหม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยว รอพรุ่งนี้ผมจะอัดเช้าเลยนะครับ
รำคาญใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะว่าพี่ไม่ได้พูดเลย ใครพูดไม่รู้
Gamerus TV พูดนั่นเอง
โอเค เราจะใส่ตรงนี้
เอาเลยครับ พิมพ์เลย
ตรงนี้เราจะเอา
ใครเชียร์ทีมวิระเขียนวิระ ใครเชียร์
นี่นะคะ
ใครเชียร์ทีมยอนเขียนยอนนะครับ
Let's do this.
อัน
The enemies will arrive in three seconds.
โอ้ย หนูอัดวิดีโออยู่
Prepare to engage.
เฮ้ยป่าหนูอัดคลิปอยู่ไม่ต้องมาอะไรหรอกนะ อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่เข้าใจไหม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  เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
They can't handle this.
ฮาโลวีนนี่นี่ฮาโลวีนนี่ ฮาโลวีน ฮาโลวีน นี่นี่
First blood!
First blood อุ้ยเกือบตายแล้วครับ
That was mercy.
ไหลเล่นอยู่ เกมนะ เกมที่หนูตอนก่อนเล่นไม่เป็น ตอนนี้เล่นเป็นแล้ว
Those poor souls.
ฮาโลวีน ฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีนอะไรตายแล้วนะครับ
Defeated.
เพราะ
On my way.
เกมมาเริ่มเล่นกันต่อ นี่ไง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  อ่ะโอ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  จะตายแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
On my way.
นี่
Your tower has been destroyed.
อ้าว
Just see.
ไม่ต้องกดนะครับ โอ้ย ตายเยอะ
Defeated.
พี่เบลแสนตุดมือ
On my way.
นะครับเล็งเป้าเข้าไปนะครับ เล็งเข้าไปนะครับ โอ้ คือไปกูเจอ มาเจอ
Our base is under attack.
เฮ้ยนี่เลยไอ้นี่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  โอ้ยตายเยี่ยมนะครับ
Our base is under attack.
บุกไปแล้ว โอเคชนะแล้วครับ
Under attack. On my way.
เฮ้ยโอ้ โอ้ชนะแล้ว แค่มาเล่นอ่ะแค่มาเล่นอันนี้ให้ดูเฉยๆครับ ไอ ไอเกมวัดวอน ผมแค่มาเล่น ตัววิระที่ทุกคนที่ผมบอกเมื่อตอนที่แล้วให้ดูเฉยๆนะครับ โอ้โห มันเอาดาบเก่งๆมางัดผมผมก็เลยแพ้โอ้โห อ่าได้เดี๋ยวเขาน่าเจอกันยา แต่เราเราเราสำหรับเกมนี้แก่นเจแม่แย่เกมผมบายผมสวัสดีครับไอ้เพื่อนผมส่งมา โอเคครับ